ใครอยากจะมี photobook สวยๆแบบนี้เป็นของตัวเองกันบ้างไหมคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ แวะมาที่โรงพิมพ์ King of ได้เลยค่ะ เราเริ่มผลิตตั้งแต่ หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง เล่มเลยนะคะ วิธีการทำ photobook นะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องเลือกเล่มเลือกขนาดก่อนนะคะ ซึ่งขนาดค่ะเราสามารถกำหนดได้เองนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะ คือการเลือกรูปนะคะ แล้วก็จำนวนหน้าที่จะมาลงในเล่มของเราแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้กี่หน้ากี่เล่ม แล้วก็เลือกสเปคกระดาษทั้งหน้าปกและเนื้อในได้เลยนะคะ สีสวยแบบนี้เลย โอ้โห ชัดๆนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลย และสำหรับการเข้าเล่มนะคะ เราสามารถเลือกการเข้าเล่มได้หลายแบบค่ะ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าการเข้าเล่มแบบเข้าเล่มใส่กาว นี่ มองใกล้ๆเห็นกาวไหมคะอ่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นกาวนะคะ อย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเปิดออกมาแล้วจะหลุดจะลุ่ยไม่มีค่ะสำหรับของเรานะใช้เกรดอย่างดีนะคะปึ๊บแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ถ้าทางลูกค้าบอกว่า พี่คะหนูไม่อยากได้ปกแบบนี้ หนูอยากได้ปกแข็งๆ หนูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ จริงๆศัพท์โรงพิมพ์เราจะเรียกว่าปกจั่วปังค่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะจ๊ะอ่าแบบนี้ค่ะ เรียกว่าปกจั่วปัง หลังจากนั้นค่ะ พอเราเลือกชนิดกระดาษเรียบร้อยแล้ว เลือกไซส์เลือกขนาด ก็มาเลือกรูปแล้วก็จำนวนหน้ากันนะคะ ว่าอยากจะใส่รูปกี่หน้า นอกเหนือจากรูปภาพแล้วนะคะ เรายังสามารถใส่เป็นข้อความข้อมูลหรือว่า detail อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ ตาม artwork ที่ลูกค้ากำหนดได้หมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ตรงใจลูกค้าแน่นอนค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ทางลูกค้าให้โรงพิมพ์ King of ทำเนี่ย เพิ่มความเก๋ไก๋อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือตัวสายคาดแบบนี้ แต่ขนาดต้องเป๊ะค่ะ เพราะเวลาที่เราเอาไปนี่ใส่เข้าเล่มของตัว photobook นะคะ จะได้สวยๆ ถ้าหลวมไปก็จะหลุดง่ายนะคะ แต่ถ้าแน่นไปก็จะสวมไม่เข้าอีกอ่าเป็นแบบนี้ค่ะ ทางโรงพิมพ์ King of ของเรานะคะ ยินดีบริการให้ลูกค้าค่ะ ถึงแม้ลูกค้าจะไม่มีแบบหรือกราฟิกอะไรมาเลยนะคะ เพียงแค่มาปรึกษาเรานะคะ เราจะมีทีมกราฟิกในการออกแบบให้คุณทั้งหมด เรียกได้ว่าพอจบออกมาแล้วเป็นรูปเล่มสวยๆ น่ารักแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าองค์กรหรือน้องๆ หนูๆนะคะ อยากจะได้เป็น photobook หรือเป็นรูปเล่มอะไรแล้วแต่ที่มี volume จำนวนเยอะ ทางโรงพิมพ์ของเรานะคะ ก็สามารถ service ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อโรงพิมพ์ King of ได้เลยนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาข้อมูลหรือคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยช่วยตอบคำถามค่ะ หรือทักเข้ามาใน ไลน์ แอดได้เลยนะคะ เราก็จะมีพี่ๆเซลล์นะคะ คอยดูแลเพื่อนๆนะคะ คอยดูแลทางลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ at sign ค่ะ King of ค่ะ at sign K I N G O F ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ